สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ บ่าววันแซ่บนัวมาแล้วครับ เอาครับ บัดนี้มื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับผม ได้อ่อมเนื้อติดมันครับพี่น้อง บู๊ย หยอดน้ำปลาร้านะครับ หอมๆ สุดยอดเลยครับผม แล้วก็ตามด้วยผักอีตู่กับผักซีลาวครับ ป๊าด คักขนาดครับ เข้มข้นนะครับผม แซ่บมาก ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย คักแน่ครับ เอา ก่อนอื่นก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่ครับ พี่น้องผู้เข้ามารับชม ผู้เข้ามาติดตาม บ่าววันก็ขอขอบคุณหลายๆ เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้หลายๆ เด้อครับพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ ครับ มาครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้อง ป๊าด อ่อมมันสิเป็นไข่แล้วตัวนี้ คักขนาดครับเนี่ย สุดยอด คักขนาด แซ่บแท้ เอามาวางไว้คราวเดียวครับ ถืกพัดลม ทรงสิเป็นไข่ เคี้ยวดีๆ ปึดๆๆ อยู่ครับ แซ่บแท้ ป๊าด ผมว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่หลายคนชื่นชอบและโปรดปรานนะครับ บ่ว่าหลังคาเฮือนหลังใดครับผม เป็นเมนูพื้นบ้านนะพี่น้องนะ คือแซ่บมากครับ บ่เนื้อกับหมูล่ะ อ่อมครับ แซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ โพดครับ คักอีหลี แนวนี้เปลืองข้าวบ่เปลืองกับดอกครับ แซ่บ อื้อหือ คือเนื้องัวมันมีความหอมนะพี่น้อง ผู้ใดบ่กินกะสิกินหมูแทนนะครับ แต่เนื้องัวนี่มันนี่มีความหอม มีความนั่นออกมาจากตัวมัน ถ้าเราเฮ็ดแบบลักษณะนี้นะครับ หอมมากๆ เลยล่ะ พวกผัด พวกคั่ว อ่อมเนี่ยครับ อื้อหือ แซ่บ ถืกข้าวเย็นบ่ ยังติดมือเนาะ ขนาดมันๆ ฟินมาก ถ้าพวกอ่อมนี่ อ่อมต้องติดมันจักหน่อยมันจั่งแซ่บครับ จั่งซี้ ป๊าบ แซ่บ ถือว่าเมนูนี้ก็เด็ดขาดอีกเมนูหนึ่งนะครับพี่น้อง คิดอยากจัดนี่แซ่บคักขนาดครับ หยอดน้ำปลาร้านัวบัดนี้ มาใส่ผักอีตู่กับผักซีลาวครับ เน้นอีตู่จักหน่อยนะครับ อันนี้หอมดีขนาดครับผม จั่งซี้ครับ จ้ำเปลืองข้าวขนาด ข้าวเกือบหมดถ้วยครับพี่น้อง มีหยังนะครับ คักแน่ แซ่บขนาด อยู่จั่งมั่งครับบัดนี้ครับ เน้นข้าวนะครับ ข้าวคำใหญ่ๆ จ้ำ โอ้ย น้ำนัวๆ เอาพี่น้องครับ จัดเด้อครับผม รับชมแล้ว จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์นำนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามครับผม มื้อนี้บ่าววันสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ